จับให้ถูกจุดของดีแต่ละเรื่อง ยกตัวอย่างว่าเรื่องการปรองดองนี้ ถ้าเราจะทำให้ถูกดีหนึ่งเวลาขณะนี้มันเหมาะหรือยังที่เราจะเร่งให้เกิดความปรองดอง เวลาเป็นสิ่งสำคัญประการที่สองบรรยากาศทั่วไปเนี่ยมันดีแล้วยัง มันเหมาะหรือยังที่เราจะทำเรื่องนี้ให้มันถึงจุด ประการที่สามความรู้สึกของคนส่วนใหญ่เข้าใจเรื่องความปรองดองดีหรือยัง ถ้าเกิดเขาเข้าใจดีสมานฉันท์ก็เกิดขึ้นมาทันที สมานฉันท์แปลว่าพอใจที่จะสมานก็ได้ พอใจที่จะทำให้เกิดสมานุภาพเหมือนของคุณหมอประเวศวสีพูดเมื่อกี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ดีนะฮะสมานฉันท์มันไม่เกิด เพราะสมานฉันท์แปลว่าความพร้อมใจกันที่จะทำเรื่องต่างๆเนี่ยให้เกิดประโยชน์ให้เกิดผลดีแก่ชาติแก่บ้านเมือง อาตมาขอย้ำอีกนิดนึงว่า ดีแต่ละอย่างนั้นมันไม่เหมือนกันเหมือนกับการทำงานนี่ฮะ ท่านทั้งหลายนี่ จะซักผ้านี่นะฮะผ้าเช็ดหน้านี่ ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวนี่ท่านคิดหรือเปล่าว่าจุดดีของการซักผ้ามันอยู่ตรงไหน จุดดีของการซักผ้าก็คือความสะอาด ความสะอาดที่เราถือว่าเป็นความดีของการซักเสื้อซักผ้าทั้งหลาย แต่ว่าในการซักเสื้อซักผ้านั้นอย่าลืมว่าทำเหมือนกันไม่ได้นะ ถ้าทำเหมือนกันเลยแย่เลยผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณสัก5 นาที10 นาทีเราก็ทำความสะอาดได้ แต่ว่าผ้าเช็ดตัวนั้นต้องมากกว่านั้นนะ ถ้าหากว่าเราทำความสะอาดผ้าเช็ดตัวแค่ประมาณ5 นาที ไม่ถึงความดีของการซักผ้า เพราะต้องใช้เวลามากกว่านั้น แต่ถ้าเกิดผ้าเป็นผ้าห่มเป็นยังไงใช้5 นาทีไม่ได้แล้ว10 นาทีก็ไม่ได้แล้วต้องมากไปกว่านั้น ที่อาตมายกประมาณนี้หมายความว่าดีแต่ละอย่างเนี่ยนะฮะ มันมีจุดของมันอยู่มันจะต้องอาศัยเงื่อนไขหลายๆเงื่อนไข อาศัยเวลาอาศัยสังคมอาศัยความพยายาม อย่างนี้มันจะต้องคลำว่าดีมันอยู่ตรงไหนให้ถึงดีมันซะก่อน ประการที่สองการที่เราจะทำนะให้ถึงดีแต่ละจุด รู้ว่างานตัวนี้ดีมันอยู่ตรงไหนแล้วการที่เราจะก้าวให้ถึงนั้น จะต้องอาศัยเวลาอีกเหมือนกัน ความดีบางอย่างมันอยู่ไกลนะกว่าจะไปถึงได้ต้องอาศัยเวลา ความดีบางอย่างมันอยู่ใกล้ไม่ต้องอาศัยเวลามันก็ถึงได้ เช่นเดียวกับความปรองดองสมานฉันท์อาตมาคิดว่าต้องใช้เวลา และจะต้องอาศัยประชาชนให้ความร่วมมืออย่างกว้างขวางด้วย วันนี้อาตมาดีใจว่ามีพระก็มาเกี่ยวข้องด้วย จริงๆพระก็ไม่ใช่ว่า จะไม่มีบทบาทในเรื่องนี้มีมานานแล้ว แต่ว่าเป็นบทบาทที่ทางสื่อทั้งหลายเนี่ยไม่ค่อยโฆษณา ไม่ค่อยพูดถึงว่าพระนี่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีใดๆวัดของอาตมานี่นะท่านเจ้าคุณเจ้าวาดพระธรรมโกษาจารย์นี่ทำเรื่องนี้มาโดยตลอด ชุมชนที่วัดนั้นเป็นชุมชนที่มีศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามรอบวัดเลย แล้วเราก็มีกิจกรรมทำงานร่วมกันมาโดยตลอด เราเดินไปมาหาสู่กันได้โดยตลอด ก็ไม่เห็นว่ามันจะเกิดปัญหาในการอยู่ร่วมกันนะอยู่ร่วมกันได้ง่ายด้วย และก็รักกันด้วยนะฮะ ผู้นำของกุฎีขาว มาที่วัดเราก็อำนวยความสะดวกต้อนรับอย่างบุคคลที่มีเกียรติให้ความสำคัญ ทางฝ่ายคริสตจักรมาเราก็ต้อนรับให้ความสำคัญและประชาสัมพันธ์ด้วย ว่ากิจกรรมที่ซานตาครูซทำเขาทำอะไรบ้าง เวลามีงานรำลึกนึกถึง การสถาปนาของโรงเรียนนะฮะใช้สถานที่วัดจอดรถ พระเณรแทบจะเดินไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าเรายินดีเลยว่า ซานตาครูซมาใช้ที่วัดเป็นที่จอดรถเนี่ยทางวัดรู้สึกพอใจมากว่าซานตาครูซเห็นความสำคัญของวัด ได้มาพึ่งพาอาศัยวัดเราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อันนี้อาตมาจึงบอกว่าการทำความดีประเด็นสุดท้ายคือต้องทำให้พอดี เหมือนกับอาตมาจะ อภิปรายให้ท่านทั้งหลายฟังในวันนี้ถ้าเกินพอดีไปแล้วอาตมาก็เสียนะ อาตมาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้และจะต้องไปฉันเพลด้วยนะโยมนะ
สาธุเจ้าค่ะท่านเจ้าค่ะขอขยายความอีกสักนิดเดียวนะเจ้าค่ะคำว่าดีเนี่ย ตีความกันไปได้ต่างๆนานาเจ้าค่ะ
คือว่าดีนี่นะฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยตีดีหรือชั่วไปตามความพอใจของตัวเอง แล้วก็ติดเป็นนิสัยกันมาตลอดเลยความจริงการจะดูดีหรือชั่วนั้นคงจะดูที่ความพอใจไม่ได้ เราใช้กันว่าต้องดูที่ธรรมะ ธรรมะคือความมีเหตุมีผลของเรื่องต่างๆความมีเหตุมีผลในกรณีต่างๆนี่ยกตัวอย่างว่า ถ้าเราจะดูอะไรดีหรือไม่ดีเนี่ยดูสองจุดโยม หนึ่งจุดแรกคือดูที่เหตุจุดที่สองคือดูที่ผล อาตมาจะยกตัวอย่างว่าเกิดมีใครเนี่ยนะฮะ เอาแกงมาให้เราสักชามหนึ่ง อาจจะเป็นแกงเขียวหวานก็ได้ เราต้องดูสองจุดจุดแรกก็คือว่าดูเครื่องปรุงของแกงว่าเขาทำด้วยอะไร มันแกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวานเนื้อหรือแกงเขียวหวานปลาหรืออะไรกันแน่ และเครื่องประกอบนั้นมันมีอะไรบ้าง ดูที่ว่ามันน่าทานไหม ยังไม่พอ ดูต่อไปในอนาคตพิจารณาต่อไปว่าถ้าทานเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงจะอ้วนไหม จะมีไขมันเพิ่มไหม จะก่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไหมหรือว่าทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้ เจ็บไข้ได้ป่วยถึงกับตายได้ การจะดูดีหรือชั่วดูสองจุดนี้ถ้าเหตุดีผลดีไอ้นั่นถือว่าดี
อืม
ถ้าเหตุไม่ดีผลไม่ดีไอ้นั่นถือว่าไม่ดี
เจ้าค่ะ
นะพอ
ได้เจ้าค่ะเพราะนั้นก็ใช้หลักเหตุและผล ในการพิจารณาว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเจ้าค่ะ
คิดว่าตอนนี้พอเป็นค่าเพลได้นะมั้งเนี่ย
<laughs> สาธุนิมนต์เดี๋ยวนิมนต์ฉันเจ้าค่ะเลิกทันเพลเจ้าค่ะถึงบ่ายโมงนะเจ้าค่ะเอามาถึงศาสนาอิสลามบ้างแล้วกันนะคะหลักการสำคัญสำคัญจริงๆที่จะนำไปสู่ความปรองดองได้ศาสนาอิสลามสอนในเรื่องอะไรบ้างคะ
ขอความสันติจงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอัสสลามุอะลัยกุม นมัสการพระคุณเจ้า ท่านนายแพทย์ประเวศวสี อาจารย์โคทมบริยา ท่าน พี่น้องศาสนิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมและหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเสริมสร้างสันติสุขรุ่นที่3ของสถาบันปกเกล้าที่ได้จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้น อย่างน้อยผมเชื่อมั่นว่าเป็นจุดเล็กๆในการที่จะเป็นจุดของเส้นวงกลม ในการที่เราจะอยากจะเห็นสังคมไทยที่มีความสวยงามมากขึ้น ในเรื่องของความปรองดองในเรื่องของความสมานฉันท์ในคำสอนของอิสลามอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น อยากจะเรียนทบทวนขออนุญาตทบทวนความเข้าใจพี่น้อง ร่วมชาติได้เข้าใจว่าในหลักคำสอนของอิสลามนั้นมุสลิมมีความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว คืออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีความเชื่อในเทวทูตคือที่เป็น God Servant ที่เป็นยิบราอีล นี่เป็นผู้ที่นำสารจากพระเจ้ามายังบรรดาศาสนทูตทั้งหลาย มุสลิมมีความเชื่อในศาสนทูตคือบรรดานบีหรือรอซูลที่เป็นภาษาอาหรับตั้งแต่อาดัม โนอาห์ นัวอิดริส ฮารูนหรือไอรอน สุเลมานหรือโซโลมอน อิบราฮิมหรืออับราฮัม จนมาตั้งมาถึงนบีอีซาหรือจีซัสคริสต์ แล้วก็มาถึงนบีอิสมาเอล แล้วก็นบีมุฮัมมัดซึ่งเป็นศาสนทูตสุดท้าย ในการนำสารของพระเจ้ามาเผยแผ่ประกาศให้กับมนุษย์แต่ละยุคแต่ละสมัย เชื่อในคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นภาษาอาหรับ ซึ่งมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติในหลักธรรมคำสอน ที่เป็นธรรมนูญชีวิต นอกจากนี้แล้วอยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ในแก่นแท้ของคำสอนของอิสลามเนี่ย ที่มุ่งเน้นให้มีความปรองดองมีความสมานฉันท์นั้นเริ่มด้วยการ มีคำสอนที่ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด จะสอนกับมีคำสอนที่เป็นแบบอย่างให้กับมุสลิมทุกคนว่าต้องให้เกียรติยกย่องซึ่งกันและกัน การให้เกียรติยกย่อง การพูดดีเพราะการพูดดีนั้นท่านศาสดาบอกว่าท่านศาสนทูตมุฮัมมัดบอกว่าถือว่าเป็นการทำทาน การพูดดีหรือการให้อภัย นะครับการให้อภัยการให้อภัยเพราะว่ามนุษย์นั้นเนี่ยเราถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกรังสรรค์โดยพระเจ้า ย่อมมีความอ่อนไหวย่อมมีความอ่อนแอในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการควบคุมตนเอง เพราะฉะนั้นการให้อภัย ในอิสลามสอนว่าต้องให้อภัยเพราะความแตกต่างในระหว่างที่เป็นถูกรังสรรค์โดยพระเจ้านั้นมีความแตกต่างกัน นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการมีความรักมีความเมตตา ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดมีคำสอนกับเหล่าอัครสาวกของท่านว่า จะยังไม่ถือเป็นความศรัทธาจนกว่าเขาจะรัก พี่น้องของเขาเหมือนรักตนเอง เพราะฉะนั้นความรักความมีเมตตานั้นเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งสูงสุดเป็นปัจจัยสูงสุดสำหรับในความเป็นมุสลิม เพราะพระเจ้า ได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดคือท่านศาสนทูตมุฮัมมัดมาเผยแผ่มาประกาศอิสลาม ก็เพื่อเป็นความเมตตาแห่งชาวโลกทั้งปวง เพราะฉะนั้นในความเมตตาหรือความรักที่จะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นนั้นเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดจะมีคำสอนอย่างนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าแก่นแท้ในคำสอนอิสลามก็คือว่าการให้เกียรติการยอมรับซึ่งกันและกันและการให้อภัย การมีความรักมีความเมตตาถือว่าเป็นแก่นคำสอนอันสำคัญยิ่งในการที่จะ รังสรรค์ความเป็นพี่น้องกันหรือความปึกแผ่นให้เกิดขึ้นครับ
นี่รวมถึงความรักความเมตตาเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนศาสนิกอื่นๆด้วยไหมคะอาจารย์คะ
โดยไม่ได้
ไม่มีการแบ่งแยก
ไม่มีการแบ่งเพราะท่านศาสนทูตมุฮัมมัดเนี่ย บางครั้งในประวัติศาสตร์ท่านเนี่ยมีศพชาวยิวผ่านท่านก็ลุกขึ้นยืน นะครับท่านเป็นการให้เกียรติมีเหล่า อัครสาวกบอกว่าศพนี้ไม่ใช่เป็นมุสลิมคือหมายความว่าเราถือว่าในอิสลามมีคำสอนว่าทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ถือเป็นลูกหลานของอาดัมหมด จะนับถือศาสนามีความเชื่ออะไรก็ตาม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสังคมของเรามีความรักมีความเมตตาและให้อภัยก็จะมีความปรองดองความสมานฉันท์อันนี้เป็นหลักการของศาสนาอิสลามนะคะศาสนาคริสต์ล่ะคะท่านศาสตราจารย์ค่ะ
ครับทางศาสนาคริสต์นี่ก็คือ ต้องยึดพระเจ้าเป็นที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมพูดเสมอเลยว่าถ้าความสัมพันธ์แนวตั้งของเราในระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าเนี่ยถูกต้อง ที่ผมต้องหยุดคือให้คิด ความสัมพันธ์แนวนอนเนี่ยระหว่างเรากับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยจะถูกต้อง ที่ยิ้มเพราะอะไร เพราะว่าความสัมพันธ์แนวนอนของมนุษย์ไม่ว่าอยู่ศาสนาไหนเราต้องยอมรับด้วยความ เศร้าใจ แม้เราไม่เห็นด้วย คือมนุษย์เราไม่ค่อยรักกัน แต่แยกกัน อย่างบ้านเมืองเราทุกวันนี้แล้วก็น่าเศร้าท่านคุณหมอประเวศก็พูดแล้วว่า พุทธศาสนาเนี่ยสอนดีมาก แต่ศีลธรรมบ้านเราเสื่อมโทรมมาก ไม่ได้หมายความพุทธศาสนาสอนไม่ดี อย่างทอแท้ง ทอทิ้ง นะฮะ ทอท้องตอนนี้เราอยู่อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะฮะ มันน่าเศร้า มันท้าทายเรามาก มันเป็นงานท้าทายของศาสนิก ของศาสนา ทำไมเราปล่อยให้สังคมมันเกิดอย่างนี้ เราสอนอย่างไร ตรงนี้เพราะความสัมพันธ์แนวตั้งระหว่างเรากับศาสนาระหว่างเรากับพระเจ้ามันไม่ถูกต้อง มันมีแต่เปลือกมันไม่มีเป็นแก่น มันไม่ตรงประเด็น ไปเสียเวลา ถ้ามันถูกต้อง ความสัมพันธ์แนวนอนระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ถูกต้องหมด ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์แนวตั้งระหว่างมนุษย์กับธรรมะมนุษย์กับศาสนามนุษย์กับพระเจ้าเนี่ยมันผิด มันไม่ถูก ทางพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลาม ถ้ารักพระเจ้าจริงๆต้องรักมนุษย์ แล้วไม่ใช่มนุษย์ที่น่ารักเท่านั้นแม้มนุษย์น่าเกลียดก็ต้องรัก ศัตรูก็ต้องรัก ความปรองดองมันจะเกิดขึ้นแน่นอน ฉะนั้นมันจึงเป็นงานที่ท้าทายกับศาสนาทุกศาสนาว่าเราจะต้อง เข้าไปทำงานอย่างจริงจังย้ำนะครับ ผมพูดเสมอเลยนะครับว่าผ้าผืนงามเนี่ย มันเกิดได้เพราะมีด้ายมากมาย แต่กองด้ายไม่ใช่ผ้าครับ พุทธประกอบด้วยพุทธมามกะแต่กองพุทธมามกะไม่ใช่พุทธครับ คริสเตียนคริสต์ประกอบด้วยคริสเตียนแต่กองคริสเตียนไม่ใช่คริสต์ครับ อิสลามประกอบด้วยมุสลิมแต่กองมุสลิมไม่ใช่อิสลามครับ ทุกศาสนาผู้นำทางจิตวิญญาณนั้นสำคัญที่สุด เราไม่ค่อยมีผู้นำทางจิตวิญญาณที่เข้มข้นครับ เราไม่ได้อุทิศตนให้กับ จิตวิญญาณอย่างแท้จริงจิตวิญญาณนั้นเป็นที่ให้ชีวิตในทางคริสต์พูดเลย จิตวิญญาณเป็นที่ให้ ความสุขความสงบความสะอาดความสว่างความเมตตาสาระสร้างสรรค์ มันต้องไปที่จิตวิญญาณแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมันไปที่วัตถุ ไม่ได้เป็นจิตวิญญาณเช่น เราตีความคำว่าความสุขมันหมายถึงความสะดวกสบาย เราเอาความสะดวกไว้นำหน้าเอาความสุข ไว้